ด้วยถ่ายรูปได้นะครับคุณลงมาสองคนมานี่ ไม่ได้รุ่นนี้ต้องเรียกเขาก็มาเร็วถ่ายรูปแฟนคลับเราทั้งนั้นเลยสวัสดีครับยังไม่ครบนะฮะแต่เอาแค่นี้ไปก่อน เอาเซลฟี่เหรอ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมาฮะ
มา
เห็นกันแค่สองคนอ่ะ มาได้มาเราก็ถ่ายกันไปก่อนเรายังไม่อัดเทป ขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคสุขภาพแข็งแรงนะครับที่ลงศพแล้ว เยี่ยม เอ๊ะ อันนี้เก็บไว้หรือเผาอ่ะอันเนี้ย เผาเดี๋ยวต้องเผานะพูดถึงใบนะพูดถึงใบนะ เอาผู้ชายถ่ายไหมฮะผู้ชายมาถ่ายครับมาฮะโอ้โห ถือไว้ได้ครับเนี่ยจะได้รู้ว่าอยู่ที่ไหน
เออ mini heart ด้วยไงล่ะ
ครับผมเป็นเพื่อนสนิทกันเฉยๆใช่ไหมฮะครับ
แซวเก่ง
ปิดหมดแล้ว
ชอบพ่อเนี่ยเพลงต้องเข้าแล้วนะ หนุ่ม GI ค่ะ เห็นว่าล่ะเขาได้ยินนะ เพราะเคยฟังเพลงว่าโอ้พี่ชายหนุ่ม GI ยอดรัก
โอ้พี่ชายหนุ่มจีไอ ยอดรัก
อาร์ตล่ะ ปอเต็กตึงรถรับคุณอาร์ตพร้อม
เราไม่ไป เราไม่ไป